ตอนนี้สามทุ่มเยอรมันพี่น้อง หิมะ <laughs> หิมะลงพี่น้องจ้า หิมะลงคักแน่ รถเปิดไม่ได้ข้างหนึ่ง เห็นไหมหิมะเต็มรถเลย ประตูรถก็เปิดไม่ได้ เออเหอะ ว่าแต่ ถนนขาวโพลนไปหมดเลย ตอนนี้ฝนตก มีเกล็ดหิมะด้วย แล้วก็ฝนตกด้วยนะคะ โอ้เยอรมนี Unwetter ไม่ดีเลยพี่น้องจ๋า ไม่ดีเลย หิมะตกกอง เต็มรถเลยพ่อแม่พี่น้อง อือหือ เออฝนตกแล้วนะคะ ฝนตกแล้วก็จะเป็นน้ำแข็ง นะคะดิค่ะดูสิคะ น้ำแข็งเกาะรถเห็นไหม น้ำแข็งเกาะเลย